โทรศัพท์หาให้ อ๋ออยู่นี่ สวัสดีคุณผู้ดูทุกท่านค่ะ <laughs> อยู่นี่เอ้ยนี่ติดฟันอีกป่ะวันเนี้ย โอเค คิดถึงพอดีเลยเหรอคะว่าคิดถึงตลอดอยู่แล้วเปล่า สบายดีค่ะแต่ว่าช่วงนี้นอนดึกนิดหน่อย เพลงใหม่มาแล้ว <laughs> ยังไม่มายังไม่มายังไม่มา รอน้องแก้วมา ถ้าเกิดวันนี้คนดูไม่ถึง20,000จะไม่เปิดเพลงนะคะ <laughs> ไม่ต้องเปิดแล้ววันนี้ ถ้าวันนี้คนไม่ถึง20,000ทุกคนจะไม่ได้ฟังเพลงนะคะ ทานข้าวเรียบร้อยแล้วค่ะ สองทุ่มครึ่งแล้ว ฮึบฮึบฮึบ ฮึบ ห้ามนอนดึกโอเคค่ะพยายามอยู่จริงๆแม่เข้ามาดุทุกคืนเลยค่ะเวลาแบบบางทีแม่ออกมาเข้าห้องน้ำตอนดึกแม่ก็จะเปิดประตูเข้ามายังไม่นอนอีกเหรออะไรเงี้ยแม่ดุทุกวันเลย20,000ใช่ไม่ถึง20,000ไม่ได้เปิดเพลงนะคะ ไปเรียกเพื่อนมา <laughs> ไปเรียกเพื่อนมาเลยค่ะ ทุกคนคิดว่าเพลงมันน่าจะเกี่ยวกับอะไรคะ คิดว่าเพลงน่าจะเกี่ยวกับอะไรคะ 2,000ได้เปล่ารถไหนโห20,000ลดมา2,000เกินไปเปล่า โอเคเดี๋ยวจะนั่งอยู่ตรงเนี้ยถึงรอ20,000คนค่อยเปิด <laughs> สมมติสมมติสมมติว่าแบบ อีก3 ปีอย่างเงี้ย เพลงรักแน่นอนนะคะ ทุกคนไปเรียกเพื่อนมาเร็ว โอ้ยรถเยอะไปเปล่า ขออีกสัก สองคนไปเดี๋ยวเกินแล้วนี่หว่า <laughs> ขออีกสักสองคนเดี๋ยวเปิดเลย เอ้ยแล้วอีกสองคนอีกสองคน คิวที่หนึ่งมาแล้วไข่หวานมาแล้ว เพลงนี้พี่แต่งให้ไข่หวานด้วยนะ โอเคเดี๋ยว ถ้าไม่ 20,000 คนไม่อยากเปิดเนี่ย <laughs> เป็นใครวะเป็นใคร เป็นใครวะเฮ้ย โอเคแล้วเดี๋ยวแก้วจะเล่าก่อนสำหรับจริงๆอ่ะพอเมื่อคืนบอกทุกคนว่าจะมีของขวัญให้ใช่ไหมคะจริงๆแล้วอ่ะ อันเนี้ยมันไม่ใช่การปล่อยเพลงแรกในชีวิตหรือใดๆทั้งสิ้นคือสมมุติถ้าจะมีคำว่าปล่อยเพลงขึ้นมาจริงๆอะไรเงี้ย วันนั้นมันก็ต้องเป็นวันที่แก้วมีอัลบั้มหรือว่าวันที่แก้วได้แบบว่าโซโล่แล้วหรือว่ามีอัลบั้มของตัวเองแล้วก็เพลงนั้นก็คือได้รับการแบบ ยอมรับจากทั้งครูและผู้บริหารและอะไรต่างๆที่ทำให้แบบเพลงเนี้ยออกสู่สาธารณะได้ ในแง่ของเพลงที่จะแบบแมสอะไรเงี้ยมันก็ถึงจะใช้คำว่าปล่อยเพลงได้ใช่ไหมแต่จริงๆอ่ะ แก้วจะเล่าให้ฟังว่าเพลงเนี้ย เขินมาก <laughs> ก็คือเพลงนี้ คือจริงๆอะแก้วอยู่บ้านมาประมาณเดือนกว่าๆแล้วใช่ไหมคะเอ้ยไม่ถึงเดือนหนึ่งอะอยู่มาประมาณเดือนหนึ่งเนาะ ก็ตั้งแต่วันที่กลับมาอยู่บ้านอะก็คิดมาตลอดเลยว่า ต้องแต่งเพลงได้เพราะว่าเรามีเวลาเยอะใช่ไหมคะแต่แก้วกลับเอาเวลานั้นอะไปต่อเลโก้ค่ะ <laughs> เพราะว่ามันไม่มีอารมณ์จริงๆอะทุกคนมันแบบว่า คือมันก็มีเรื่องที่เราอยากเล่าแหละแต่แบบหมายถึงว่าเรื่องมุมมองความรักที่เรารู้สึกว่าเราอยากเล่านะ แต่ว่า มันก็ไม่รู้จะทำยังไงอ่ะแบบ คือมันตั้งเป้าหมายทุกวันเลยอ่ะแบบสมมติวันเนี้ยแก้วก็มานั่งที่เปียโนอีกแล้วแล้วก็คิดว่าวันนี้มันต้องได้อะไรสักอย่างแต่มันก็ไม่เคยได้อะไรสักอย่างเลยเพราะว่าแก้วคิดว่าแก้วจะทำ1เพลงเต็มๆจริงๆ2เพลง2-3เพลงที่ผ่านมาที่แต่งให้ครูฟังไปอะไรเงี้ยก็คือแต่งทั้งเพลงเต็มๆเลยก็คือมี verse มี pre hook มี hook มีอะไรเงี้ยมีแต่งทั้งเพลงเลย แต่ว่าแบบการจะขึ้นเพลงเพลงนึงของแก้วแก้วรู้สึกว่ามันยากมากๆอ่ะแบบ ไม่รู้ว่าไม่มีอารมณ์ด้วยหรือว่าความหวังเรามันสูงเกินไปอ่ะเวลามานั่งเราตั้งใจจะทำอ่ะแบบวันนี้ต้องได้อ่ะมันไม่เคยได้อะไร จากการพยายามทำสิ่งเหล่านั้นเลยมาเดือนหนึ่งอะไรอย่างงี้ทีนี้เมื่อไม่ใช่เมื่อคืนวานค่ะเมื่อคืนวาน แก้วก็ นั่งดู YouTube กับพ่อค่ะแล้วก็ เจอวงที่แบบ ที่เขาแต่งเพลงให้แฟนคลับใช่ไหมแล้วแก้วก็มีความคิดขึ้นมาว่า แก้วอยากแต่งเพลงจริงๆอะทุกเพลงที่แก้วแต่งอะไม่ใช่ทุกเพลงดิ คือคิดอยู่เสมอว่ามันก็ต้องมีเพลงที่เราแต่งให้แฟนคลับอยู่แล้วแต่ว่า มันก็ยังแบบไม่ ได้มีแรงบันดาลใจขนาดนั้นแบบยังไม่มีแรงจูงใจขนาดนั้นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะแต่ว่าเมื่อคืนวานอยู่ดีๆก็คิดว่า ถ้ามันแต่งเพลงนึงไม่ได้อ่ะงั้นแก้วก็จะเอาแค่ฮุกเดียว <laughs> ทุกคนผิดหวังปะ ทุกคนอย่าเพิ่งผิดหวังนะ แก้วก็เลยคิดว่าอ่ะงั้นแบบในระหว่างที่ไม่ได้เจอกันอ่ะแก้วก็ควรจะมีแบบของเล็กๆน้อยๆหรืออะไรที่แบบว่า แทนความคิดถึงจากเราให้แฟนคลับบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่า ความคิดว่าจะเอาทั้งเพลงอ่ะมันล้มเลิกไปแล้วเพราะว่าพยายามมาเดือนนึงแล้วมันก็ยังไม่สามารถทำได้สักทีอะไรเงี้ยก็เลยมีความคิด <laughs> ก็เลยมีความคิดว่า จะแต่งแค่ฮุกเดียวแบบให้แฟนๆแบบเป็นอะไรน่ารักน่ารักเฉยๆอะไรอย่างงี้ค่ะก็เลยออกมาเป็นแค่หนึ่งฮุกเท่านั้นตอนนี้คือ ก็เป็นท่อนท่อนหนึ่งอะที่แบบว่ารู้สึกว่า จะแทนแบบคนนิสัยประมาณเราแล้วเราจะแทนแบบ ถ้าเป็นแก้วที่บอกคิดถึงแฟนคลับอะจะบอกในมุมไหนอะไรเงี้ย แล้วก็ที่จริงเพลงนี้ก็คือตั้งใจที่จะแต่งให้กับทุกคนเลย แบบ คิดแบบว่าเพื่อให้เนื้อหามันหมายถึงทุกคนถึงแฟนๆโดยเฉพาะเลยค่ะแล้วก็ โอเคแล้วก็ พอตั้งใจคิดว่าจะทำใช่ไหมคะด้วยความที่ความหวังเรามันไม่ได้ไกลมากอะ พอมานั่งปุ๊บแก้วก็เลยแบบรู้สึกว่าอ่ะงั้นเราก็เริ่มที่อะไรง่ายๆก่อนคอร์ดก็ง่ายแบบเมโลดี้ก็ง่ายอะไรอย่างงี้ก็เลย ทุกคนเชื่อป่าวว่าใช้เวลาแค่15นาทีอ่ะก็คือได้อันเนี้ย ได้ท่อนเนี้ยมาเพื่อให้กับทุกคนแต่ว่าถึงแม้ว่ามันจะใช้เวลาน้อยแต่ว่าตั้งใจมากนะคะแบบรู้สึกว่า พอเราแบบไม่ได้วางเป้าหมายไกลขนาดนั้นแล้วเราก็คิดว่า แบบเป้าหมายมันแบบเขาเรียกว่าอะไรมันใกล้ขึ้นอ่ะมันก็เลย ง่ายขึ้นที่จะแบบ ที่จะทำออกมาอะไรอย่างนี้แล้วมันก็ใช้เวลา น้อยมากๆแต่ว่าคิดว่ามันก็ค่อนข้างน่ารักพอสมควรที่จะให้ทุกคนนะคะก็เลยคิดว่าอันนี้ก็จะเป็นของขวัญสำหรับการที่เราไม่ได้เจอกันมาหลายเดือนแล้วแล้วก็งานต่างๆมันก็ถูกเลื่อนออกไปเรื่อยๆตลอดเลยนะคะ อ๋อเสื้อมันกระดุมเหรอคะ <laughs> โอเคค่ะ มันจะเป็นอย่างนี้นะคะ โอเคอยากฟังยังคะ เอ้ยแกจะเล่าอะไรอีกนะ แกจะเล่าอะไรอีกนะ สำหรับเพลงนี้ก็คือเริ่มแต่งจากเมโลดี้ก่อนค่ะแล้วก็รู้สึกว่า ถ้าเป็นคนอย่างแก้วที่จะบอกคิดถึงทุกคนอ่ะจะบอกในรูปแบบไหนค่ะ แก้วเหนื่อยไหมคะกับเรื่องอะไรคะ <laughs> เพราะว่ายังไม่ได้เปิด เขินใช่ปะล่ะ เขินเหมือนกัน <laughs> โอเค เอ้ยเอายังอ่ะเอายังอ่ะตื่นเต้น เอาจริงแล้วนะเอาจริงแล้วนะ เขินปะ เออเขิน เอายังอ่ะเอายัง เอายังมันยังไม่ถึง20,000คนก็ยังเปิดไม่ได้ปะเนี่ย พี่แก้ว20,000แล้ว โอเคสำหรับเพลงนี้นะคะชื่อเพลงว่า ทุกคนมันเขินอะ สำหรับเพลงนี้นะคะชื่อเพลงว่าแป๊บนึงไปเอาตุ๊กตาก่อน จะได้ไม่โดนว่าเรื่องเสื้อนะคะ เอายัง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  สำหรับเพลงนี้นะคะชื่อเพลงว่า <laughs> อ้าวทำไมแอปค้างเหรอ สำหรับเพลงนี้นะคะชื่อเพลงว่า ทำตะดำทำแต่ เอาใครหวานพิมพ์หลายอย่างนะพิมพ์อ่านไม่ทันนะ เขินรอแล้วเหรอคะโอเคค่ะ สำหรับเพลงนี้นะคะชื่อเพลงว่า เขียนไม่ออก สำหรับเพลงนี้นะคะชื่อเพลงว่าจากคนที่ไม่คิดถึงเธอค่ะก็คือแก้วอะไรที่ไม่คิดแก้วไม่ได้คิดถึงทุกคนเลยค่ะ ว่าแต่คำจะได้แบบไหมโอเคร้อง เดี๋ยวจริงๆอ่ะ โอเคฟังจบก่อนแล้วกันนะอันนี้ฟังเล่นๆไปก่อน ชื่อเพลงว่าอะไรขออีกที จากอะไร จากอะไร <laughs> คอมเมนต์มันช้าเหมือนกันจากคนที่อะไร จากคนที่ <laughs> จากปากช่องมา ยังจากคนที่ไม่อะไร จากคนที่ ไม่เจอกันนานมาก อะไร โอเคจะเปิดแล้วนะ เปิดจริงแล้วนะ หนึ่งสองเปิดเสียงก่อน เอายัง หนึ่งสองสาม อ๋อ แป๊บนึงมาเสียบลำโพงอยู่เฮ้ยเสียบหูฟังอยู่ จากใจผู้สาวคนนี้ โอเคทุกคนพร้อม ตื่นเต้นอะเขินอะ ไม่เคยแต่งเพลงให้ใครเลยนะ อันนี้ครั้งแรกในชีวิต เป็นแฟนซอง จากฉันถึงเธอ ยัง <laughs> หนึ่งสองสามไป
ไม่ค่อยคิดถึงเลยเป็นห่วงก็ว่าจะไม่เลยจริงๆก็รู้สึกเฉยๆเรื่องเธอ ถ้าเธอคิดถึงกันก็บอกกับฉันก่อนได้เปล่าแค่คำสั้นๆไม่ต้องยาวว่ารักก็พอ บอกมาสิคะว่ารักกันแค่ไหนเป็นห่วงใช่ไหม เมื่อไม่ได้สบตาห่มผ้าตอนกลางคืนถ้าเธอเหงาจะไปยืนอยู่ข้างๆเธอกุมมือเธอคนดีในทุกเวลา จากคนที่ไม่คิดถึงเธอ จากคนที่ไม่คิดถึงเธอ
จบแล้วมีแค่นี้ <laughs> ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ โอเค เดี๋ยวแก้วจะให้ดู ตัวโปรแกรมที่ทำนะคะ ทุกคนฟังเนื้อรู้เรื่องปะ เดี๋ยว เฮ้ยร้องไห้แล้วเหรอ เฮ้ยอย่าเพิ่งร้อง <laughs> อย่าร้องไห้นะคะ โอเค เราต้องสลับกล้อง อุ้ยทุกคนก็จะเห็นขั้นตอนการทำของแก้วนะคะ ทุกอย่างในนี้ก็คือเล่นเองกับมือ เพราะว่าดูนี่ มีนักดนตรี5คนนะคะ มือเปียโน 2คน เบล 1คน ฟลุตนะคะ ดับเบิลเบส สตูดิโอเบส แล้วก็เป็น drum pad อีก1คนนะคะ เพลงนี้มีนักดนตรี 6คนนะคะ ก็คือแก้ว ครูแก้ว นันแก้ว นารุจา อะไรอีก มูมู อันนี้พี่นัทเล่น drum pad นะคะ ส่วนนักร้องนะคะ มีกัน4ท่านนะคะ ตรงนี้นะคะ มีร้องหลักนะคะ หลักที่2 หลักที่3 และคอรัสนะคะ <laughs> เพลงนี้นะคะ ก็จะประกอบด้วยนักดนตรี 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 คนนะคะ โอเค เดี๋ยวจะ เปิดให้ฟังอีกรอบหนึ่งแบบที่ร้องด้วย ทุกคนจะได้เข้าใจเนื้อนะคะ แต่ว่า เดี๋ยวถ้าเกิดว่าจบไลฟ์แก้วจะลงเป็น เพลงให้แบบชัดๆนะคะ ทุกคนก็ ไปฟังกันเยอะๆนะคะ แล้วก็ ชื่อเพลงว่าอะไรนะคะ <laughs> ชื่อเพลงว่าอะไรนะคะ ทุกคนต้องไปฟังกันเยอะๆนะคะ เพราะว่าแก้วตั้งใจทำมากเลยนะคะ ชื่อวงอะไรเหรอคะ ยังไม่ได้คิด คนเยอะไปหน่อย มันต้องไปตกลงกันก่อนนะคะ ใช่ จริงๆอ่ะ ก็อยากให้ทุกคนแบบ ไปฟังกันเยอะๆนะคะ แล้วก็ บอกความคิดเห็นถึงแก้วได้นะคะ แล้วก็ ถ้าเกิดแบบ เราจะไปอ่านในที่ไหน ในทวิตก็ได้ค่ะ เดี๋ยวไปอ่านในทวิตก็ได้ แล้วก็ถ้าเกิดติดเทรนด์ด้วยก็จะดีมากเลยนะคะ อยากให้ทุกคนแบบว่า ซาบซึ้งถึงเพลงนี้ <laughs> อยากให้ทุกคนซาบซึ้งถึงเพลงนี้กันเยอะๆนะคะ ปั่นวิขอสัก100วิวได้ไหมคะเพลงนี้ MV เหรอคะ มันมีแค่นี้ MV เล่นยังไงคะ ก็ลงในแอปแล้วก็น่าจะใน Facebook ด้วยค่ะ แต่ว่าไม่ได้ลง ก็ไม่ได้ไปลง YouTube อะไรอย่างเงี้ยหรอก เพราะจริงๆก็เหมือนเป็นแบบ ของขวัญเล็กๆให้แฟนคลับเฉยๆค่ะ แต่ว่าทุกคนก็ไปพิมพ์ความคิดเห็นใน Twitter กันเยอะนะคะ อยากติดเทรนด์ค่ะ <laughs> จากคนที่อะไร จากคนที่อะไร <laughs> โอเค เดี๋ยวจะเปิดอีกรอบนึงแบบทำปากให้ทุกคนดูด้วยว่ามันร้องว่าอะไรนะคะ 100เดียวเองใช่ เอาสัก100วิวก็พอแล้ว โอเค หนึ่ง สอง สาม เดี๋ยวให้มันอยู่ใกล้ๆก่อน ไป
ไม่ค่อยคิดถึงเลยเป็นห่วงก็ว่าจะไม่เลยจริงๆก็รู้สึกเฉยๆเรื่องเธอ ถ้าเธอคิดถึงกันก็บอกกับฉันก่อนได้เปล่าแค่คำสั้นๆไม่ต้องยาวว่ารักก็พอ บอกมาสิคะ ว่ารักกันแค่ไหนเป็นห่วงใช่ไหม เมื่อไม่ได้สบตาห่มผ้าตอนกลางคืนถ้าเธอเหงาจะไปยืนอยู่ข้างๆคอยกุมมือเธอคนนี้ในทุกเวลา จากคนที่ไม่คิดถึงเธอ จากคนที่ไม่คิดถึงเธอ
มี แรปด้วยใช่ค่ะมีท่อน คือจริงๆอ่ะก็คิดว่าอยากแต่งเพลงหวานๆใช่ไหมคะแต่ว่าก็รู้สึกว่า เราก็มีเป็นคนมีความกวนๆนิดนึงก็เลยคิดว่าน่าจะมีท่อนที่แบบ เฮ้ย <laughs> ให้แบบว่ามีกิมมิกนิดนึงค่ะก็เลยมีท่อนแรปด้วย ปากแข็งไม่รู้ค่ะไม่ได้ปากแข็งค่ะ จากคนที่รักมูมู ขอท่อนแรปแบบช้าๆท่อนแรปร้องว่า ห่มผ้าตอนกลางคืนถ้าเธอเหงาจะไปยืนอยู่ข้างๆคอยกุมมือ เธอคนดีในทุกเวลา ห่มผ้าตอนกลางคืนถ้าเธอเหงาจะไปยืนอยู่ข้างๆคอยกุมมือเธอคนดีในทุกเวลาใช่รู้เรื่องปะ <laughs> ก็คือไม่ได้คิดถึงค่ะแค่อยากจะบอกว่าให้ห่มผ้าตอนกลางคืนถ้าเธอเหงาจะไปยืนอยู่ข้างๆเลยไม่ได้ก็ดีในทุกเวลา จากคนที่ไม่คิดถึงเธอ <laughs> หายใจทันไหมไม่ใช่ค่ะลืมเนื้อค่ะ <laughs> ขอคอร์ดด้วยได้เปล่าอะคะจริงๆคอร์ดเพลงนี้ง่ายมากเลยนะทุกคนมาจดเลยนะคะ <laughs> ทุกคนพร้อมจดไหมคะเดี๋ยวจะครูแก้วจะบอกเดี๋ยวนี้ค่ะว่ามีคอร์ดอะไรบ้างคะ ฉันเขินอะไรไม่รู้เขินอะไรคะ ห่มผ้าตอนกลางคืนถ้าเธอเหงาจะไปยืนอยู่ข้างๆคอยกุมมือเธอคนดีในทุกเวลา ห่มผ้าตอนกลางคืนถ้าเธอเหงาจะไปยืนอยู่ข้างๆคอยกุมมือเธอคนดีในทุกเวลา จากคนที่ไม่คิดถึงเธอ นี่ก็ไม่ได้คิดถึงเลยไม่ได้คิดถึงเลยค่ะ ขอยืมเพลงไปจีบคนอื่นได้ค่ะ ได้ค่ะเหมือนที่แก้วจีบแฟนคลับอยู่ตอนนี้ <laughs> ไม่ค่อยคิดถึงเลย เป็นห่วงก็ว่าจะไม่เลยจริงๆก็รู้สึกเฉยๆเรื่องเธออยากเอาคอร์ดไปลองเล่นดูโอเคค่ะเพลงนี้จะเป็นคีย์ C นะคะคอร์ดแรกก็คือ ไม่ค่อยอุ๊ยเหมือนคลาสสอนดนตรีเลยไม่ค่อยคิดถึงเลยแป๊บนึงเปียโนเปิดมา โอเคไม่ค่อยคิดถึงเลยเป็น C นะคะต่อไปเป็นห่วงก็ว่าจะไม่เลย A minor นะคะจริงๆก็รู้สึกเฉยๆคอร์ด F แล้วก็เรื่องเธอเป็น G ไม่ใช่ C A D G ฮะ C A minor F G อย่างละครึ่งห้องนะคะครึ่งบาร์
ไม่ค่อยคิดถึงเลยเป็นห่วงก็ว่าจะไม่เลยจริงๆก็รู้สึกเฉยๆเรื่องเธอ
เป็นคอร์ด G ฮะ แล้วก็วน
ถ้าเธอคิดถึงกันก็บอกกับฉันก่อนได้เปล่าแค่คำสั้นๆไม่ต้องยาวว่ารักก็พอ
เหมือนเดิมอ่ะอันนี้ถูกค่ะ C A minor F G บอกมาสิคะเป็น A minor บอกมาสิคะ ว่ารักกันแค่ไหน G A minor กับ G สลับกัน บอกมาสิคะ ว่ารักกันแค่ไหนเป็นห่วงใช่ไหม เมื่อไม่ได้สบตาเป็น A minor กับ G สลับกันนะ ส่วนห่มผ้าตอนกลางคืนถ้าเธอเหงาจะไปยืนอยู่ข้างๆคอยกุมมือเธอคนดีในทุกเวลาเป็น F ห่มผ้าตอนกลางคืน ถ้าเธอเหงาจะไปยืนเป็น D minor ลดคีย์ลงให้ได้ไหม <laughs> ทุกคนต้องไป transpose ตัวเองนะคะอันนี้ original ห่มผ้าตอนกลางคืนถ้าเธอเหงาจะไปยืนอันนี้เป็น F แล้วก็ D minor อย่างละครึ่งบาร์เหมือนกัน ห่มผ้าตอนกลางคืนถ้าเธอเหงาจะไปยืนอยู่ข้างๆคอยกุมมือเธอคนดีในทุกเวลา กลับมา G หนึ่งห้อง แล้วก็จากคนที่ไม่คิดถึงเธอ คีย์ C จบครับ สอนแรปหน่อยเหรอคะ โอ้โห เชื่อว่าทุกคนตอนแก้วอัด demo ไม่แหมมี demo ด้วยตอนแก้วอัดว่าแบบจะร้องยังไงอะอัดไปรอบเดียวแล้วมันก็แบบบังเอิญได้เลย เห็นไหมเป็นอานุภาพของความคิดถึงที่มีให้ทุกคนนะคะ ก็เลยทุกอย่างก็เลยเกิดขึ้นรวดเร็วมากแบบ ทุกคนคิดดูดิแบบ อยู่บ้านเดือนหนึ่งอะแต่งอะไรไม่ได้เลย แต่พอคิดว่าจะแต่งเพลงให้แฟนคลับอะ15 นาทีแต่งได้อะมหัศจรรย์ปะล่ะโอ้ my god มาก ทุกคนไปลงคลิปก่อนดีปะ ลงในไหนเดีย จะได้มีไฟล์ audio เอ้ยไม่ใช่ audio จะได้มีไฟล์ชัดๆฟังนะคะ มันออกไม่ได้เนาะ หรือเดี๋ยวค่อยกลับมา อ๋อสำหรับคนที่ คิดว่าจะทำเต็มเพลงไหมใช่ไหมคะ ทีนี้พอว่าแบบมันออกมาค่อนข้างดีกว่าที่เราคิด <laughs> จริงๆก็ไม่ได้คิดว่าเพลงที่จะแต่งให้แฟนๆอ่ะ มันจะแบบ กระจอกนะคะ แต่ว่า คือมันก็ไม่ได้คิดว่าทุกอย่างมันจะแบบ คือจริงๆหลายๆอย่างอ่ะมันค่อนข้าง พอมันเป็นทางที่เราแบบเป็นตัวเราเป็นประจำอยู่แล้ว ไอ้เรื่องแบบนี้ฮะก็เป็นอยู่ทุกวันอยู่แล้ว ก็เลยคิดว่ามันก็เลยง่าย แล้วก็ มันออกมาดีกว่าที่คิด ก็เลยมีความคิดว่าเดี๋ยวจะลองไปทำ verse ทำ pre-hook ทำอะไรเงี้ยให้มันเต็มเพลงดูนะคะ เผื่อเพลงนี้จะได้เป็น fan song สำหรับทุกๆคนนะคะ เอากี่พันล้านวิว <laughs> เยอะไปปะ โอเค เดี๋ยวจะลงไว้ใน แอปก่อนแล้วกันเนาะหรือว่าใน Facebook เหรอ ลงใน Facebook เอ๊ะไฟล์จากคอมมันส่ง อยู่ข้างๆคอยกุมมือเธอคนดีในทุกเวลา จากคนที่ไม่ส่องเร็วเหรอส่องอะไรอะ กระจกเหรอ โอเคเดี๋ยวจะลงเป็นเสียงแชทๆให้เดี๋ยวกลับมาได้ปะคะ เดี๋ยวมานะ